ค่ะนะคะเมื่อประธานในพิธีนะคะและผู้แทนได้ทำการจุดธูปเทียนนะคะเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว หลังจากนั้นค่ะประธานจะกล่าวสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมฉลอง 242 ปี จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และในลำดับต่อไปภายหลังจากนั้นพราหมณ์พิธี
เฉลยวัฒนะ น้อมสู่คนต้นเครื่องหอม พระพรหมให้ที่ได้ตั้งใจบรรจงเป็นพิเศษก็ให้เสด็จจงมา ประทับอย่างพระพรหมสมดังเจตนามนุสารบวงสรวงเทวสภาการะเครื่องสังเวยโภชนาหารทั้งเบาหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศ ด้วยยินดีข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพยดาทุกชั้นฟ้าทุกราศี จงมาคุ้มครองให้ตลอดกาลดังข้าพเจ้าจะอ่านองค์การ อัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั้งพระนารายณ์เป็นพระธิบดี พระอิศวรผู้เป็นสัตดาเดชเป็นจอมมงกฎเกต ไกลเลิศลาข้าพเจ้าขออภิวาทวันทา ปูชนีปูชาอันหนึ่ง พระคาวดีสีเฉลิมโลก ขอจงมาช่วยดับโศกให้เสื่อมหายอันหนึ่งพระเพลิงพระพรายพระบรม